และนี่คือ ID ที่มีชุดเรียวเมงสุคุนะเป็นชุดอนิเมะที่เพิ่งเข้ามาในเกม Free Fire และ skin ท่าทางอัพเวล7จะตึงและเท่ขนาดไหนไปรับชมกันเลย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอเคนะผมก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็โค้ดประจำวันจะอยู่ตรงประกาศตรงนี้เลยนะครับนี่เผื่อใครยังไม่รู้เนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิว Free Fire นะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับผมนี่เป็น skin หมัดนะครับผมนี่เป็น skin ปืนนาเวลนะครับผมนี่ก็เป็นชุด มาเวลผนึกมารนะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดนารุโตะนะครับผมกล้ามทองนะฮะอันนี้เป็นเน้นหญิง แล้วก็ตัวนี้หัวบาวันนะครับผมนี่สักราวานะฮะกางเกงนอนนะครับผมนี่หมวก F หัวข้าวนะฮะแล้วก็ของแร่นะครับผมนี่ F แรกนะฮะปักธงใหม่แล้วก็ปักธงโจรสลัดนะครับเพื่อนๆนี่เป็น Roblox นะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาลุยมาเวทผนึกมารนะครับผมนี่เลยนะชุดมาเวทผนึกมารนะครับ โอเค อ่ะนี่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปว่าผมไปเข้าจัดการอะไรเรียบร้อยก่อนละกันนะครับไว้ผมเข้าเกม Free Fire แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกม Free Fire เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผมนี่ก็เป็นชุดเรียวเมงสุคุนะนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นชุดเรียวเมงสุคุนะทั้งเซตเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็น skin หมัดไฟนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันดีกว่าในส่วนท่าทางนะครับผมนี่เลยนะครับนี่ก็ปลดล็อก Booyah Pass นะครับผมปลดล็อก Booyah Pass นะแล้วก็เป็นท่าทาง skin level 7นะครับผมนี่แล้วก็จะมีท่าเป็นร่างอิทาจิด้วยนะครับผมนี่ท่าอื่นๆนะครับผมท่าหัวใจนะโอเคเดี๋ยวผมจะแปลงร่างนะครับผมท่าอิทาจินะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ ท่าอิทาจิอันนี้เป็นไม่ใช่เป็นท่าแปลงร่างอิทาจิเนาะนี่ก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะกด skin อัพเวล7นะครับเพื่อนๆนี่ นี่เป็นท่า UMP นะครับผมนี่เลยนะ ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้เป็น MP40 นะครับผมเป็น MP40 นะฮะนี่ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้ AK นะครับนี่เป็นท่า AK นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้เป็นซองยาวนะครับผมเป็นซองแดงแมงป่อง นะครับผมเป็น skin ซองยาวนะอัพเวล8นะตัวนี้อาจจะอัพเวล7หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่แล้วก็เป็นท่าหัวใจนะครับผมนี่เป็นท่าหัวใจนะครับผมเป็นท่าขี่กบนะครับผมตัวนี้ขี่กบนะเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็ตัวนี้เป็นท่าอะไรเนี่ย เป็นท่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมนี่แล้วก็เป็นท่าคาร์บอยนะ นี่เลยนะครับ ท่าคาร์บอยนะ นี่ประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นท่าขี่รถนะครับ ขี่รถนะเพื่อนๆโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นท่ากินขนมนะครับผมนี่ เป็นท่าไว้แอคได้นะนะครับผมท่านี้นะนี่เลยก็ขี่มอไซค์นะผู้ชมครับนี่อย่างเท่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ โอเคนะครับผมขี่มอไซค์แล้วก็ตัวนี้เป็นขี่โถทองซิ่งนะครับนี่ขี่โถทองซิ่งนะท่านผู้ชมครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นว่าใครที่อยู่มาถึงตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้กดไลค์ไม่กดติดตามฝากกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยแล้วกันและสำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วคอมเมนต์ใหม่นะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเอาเป็นว่าชุดเลเมลสุคุนะอยากจะเล่นต่อก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามานะครับ